นางเอกใหม่ของทางช่อง สาม นะคะ พิงกี้สาวิกาชัยเดชค่ะ เปิดตัวด้วยมาดใหม่ หั่นผมสั้นสุดเฉี่ยวให้เห็นดวงตาคมกลมโตนะคะ สวยจัดยิ่งกว่าเดิมค่ะ โดยมาเริ่มต้นทดลองทั้งเสื้อผ้าทำผม เพิ่มความพร้อมก่อนเข้าฉากถ่ายละครเรื่องแรก เงาพรายค่ะ ของค่ายแม่เหล็กอย่างทีวีซีน ที่เพิ่งได้พระเอกป๋อณัฐวุฒิมาบู๊ประกบกับลูกรักอย่างอ้ำอธิชาติในคู่เดือด โดยงานนี้นะคะรับรองว่าไหลลื่นเพราะว่าสาวพิงกี้ได้จับคู่กับรุ่นพี่ พี่ Num Sornram นั่นเองค่ะ โดยถ่ายทอดเรื่องราวสุดเข้มข้นระทึกใจ และได้สติ โดยทั้งต้องมาร่วมกันเผชิญชะตากรรมกับความอาถรรพ์สุดเร้นลับ ตำนานผีพรายจอมอาฆาต ซึ่งพระเอกหนุ่มนะคะเจองานยาก เพราะตัวละครเนี่ยมีหลากหลายอารมณ์ ทั้งสุภาพทั้งเก็บกด และลงท้ายด้วยกลายความ เป็นความอำมหิตนะคะเป็นตัวที่สอนให้แฟนละครเห็นจุดจบของความโลภค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะก็เป็น เรื่องแรกสำหรับช่องสามเอ่อเล่นกับพี่หนุ่มก็ดีใจค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าติดตาม แล้วก็เป็นเอ่ออะไรที่แบบกี้อ่านบทแล้วนะคะ ก็รู้สึกแบบอยากเล่นเลยชอบค่ะ
ก็ยินดีฮะต้องใช้คำว่ายินดีไม่ใช่ดีใจ เพราะว่าส่วนตัวก็สนิทกับน้องอยู่แล้ว ก็เหมือนเหมือนน้องสาวแท้ๆนะครับ แล้วก็อย่างที่พิงกี้บอกครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นบทประพันธ์ที่ดีมากนะครับ ของคุณแก้วเก้าผมก็เลยคิดว่าเอ่อมันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ท้าทายมากนี้
ของกี้นะคะก็เป็นเรนค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้รับบทเป็นสาวมั่นขนาดนี้นะคะ แล้วก็อ่านบทครั้งแรกก็รู้สึกแบบ อ่านจนจบเกือบจบอะค่ะก็รู้สึกแบบอืม เราน่าจะตัดผมนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอ่านแล้วเนี่ยเรนเป็นคนที่แบบว่าคล่องแคล่วแล้วก็เป็นคนที่แบบเออเป็นสถาปนิกอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดผมเลย แล้วก็ทุกอย่างก็เลยแบบอย่างอย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ก็เลยแบบดูดูแบบเป็นเรนมากอะค่ะ
ผมก็จะไปเล่นเป็นคนที่ เหมือนไม่มนุษย์จริงๆอ่ะไม่ใช่พระเอกปกติ คือเรื่องนี้ก็จะเขียนบทละครที่เป็นคน ให้หลงไหลกับอำนาจ ให้หลงไหลกับสิ่งที่อยากได้มากับเงินกับทุกอย่างผู้หญิงอะไรต่างๆ
อือฮึ
จนจนกระทั่งเป็นบทสรุปให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ เมื่อมันมาครอบงำแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้คนดีๆกลายเป็นคนเลวก็ได้
ก็เป็นเรื่องที่พิงกี้ตั้งใจอะค่ะก็ อยากจะฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ
นนท์นะคะยังได้ต้อนรับอีกสองนักแสดงในเรื่องนั่นก็คือหนุ่ม Tui Kiatkamol ที่เรื่องนี้กลับมาโชว์แววตาอันอบอุ่นอ่อนโยนบ้างกับตัวละครไม่ธรรมดา เป็นมหาเศรษฐีระดับไทคูณ แปดหมื่น พันล้านนะคะแถมไม่น้อยหน้าพระเอกศรราม เพราะคู่ของหนุ่มตุ้ยเป็นสาวสวยใหม่แกะกล่องลูกครึ่งเยอรมันวัย สิบหก หมาดๆน้องแจ็คกี้ชาคลีนั่นเองค่ะ ซึ่งได้บทเกินตัวเป็นสาวไฮโซที่ชอบบริหารเสน่ห์กับหนุ่มๆท้าทายความสามารถกันทั้งคู่แบบนี้ตั้งแต่มาสวมบทบาทภาพนิ่งกันตั้งแต่วันแรกค่ะ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับที่เจอนางเอกใหม่ๆครับผมนะครับผมก็ก็จะตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ มีนักแสดงที่แบบว่า มีประสบการณ์เนี่ยหลายคนมากๆค่ะ รับบทเป็นพิมพ์ค่ะ อายุประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ค่ะ บุคลิกนะคะก็จะประมาณว่าเอาแต่ใจเป็นคนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งใจมากๆอย่างเงี้ยก็ต้องขอ <laughs> กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็หนูพยายามหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดละกันค่ะ
ก็ก็จริงๆก็ต้องส่งกันอยู่แล้วแหละครับถ้าเกิดเพราะว่าเพราะว่าในเรื่องเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยฮะก็ก็จะเรื่องนี้ก็ รู้สึกฉีกตัวเองเหมือนกันครับผมรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยรวยมากครับเรื่องนี้เป็นหนุ่มวิศวะครับผมแล้วก็รวยรวยมากๆต้องพยายามทำตัวรวย <laughs> แล้วก็ จะจริงจะเป็นคนดีครับที่ผ่านมาก็จะเป็นคนเลวอยู่นะฮะซึ่งก็ต้องต้องต้องพยายามปรับปรับตัวเองพอสมควรนะฮะก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับกับเงาพรายครับ